ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่อีกหนึ่งช่วงกับรายการเกษตรกรออนไลน์ค่ะ เช่นเคยช่วงนี้นะคะนำเรื่องราวของเทคโนโลยีแล้วก็นวัตกรรมที่น่าสนใจนำมาฝากคุณผู้ชม วันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเครื่องให้อาหารปลาแบบอัตโนมัติค่ะ ที่สำคัญนะคะใช้ได้เป็นระบบพลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยในเรื่องของประหยัดพลังงานนะคะ แล้วก็ที่สำคัญพลังงานที่นำมาใช้ก็เป็นพลังงานสีขาวด้วยนะคะ มากไปกว่านั้นค่ะ เป็นภูมิปัญญาที่เรียกว่าคนไทยของเราเนี่ยแหละค่ะ คิดค้นนะคะ แล้วก็เพื่อมีการอำนวยความสะดวกให้กับคนที่อยู่ในชุมชนเดียวกันนั่นเอง แล้วก็ช่วยในเรื่องของวิธีการให้อาหารปลาค่ะรวดเร็วทันใจนะคะ สิ่งที่ประดิษฐ์ออกมาได้เรียกว่าเป็นผลที่น่าพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง ช่วงที่แล้วนะคะทำความรู้จักกับตัวเครื่องกันไปแล้ว อุปกรณ์แล้วก็วิธีการใช้กันไปแล้วค่ะ ทีนี้มีคำถามว่าเอ๊ะถ้าสมมุติว่าคุณผู้ชมสนใจหรือว่าเกษตรกรที่ทำเลี้ยงปลาอยู่ทำกิจกรรมเกี่ยวกับการเลี้ยงปลาอยู่เกิดความสนใจ สอบถามข้อมูลได้ที่ไหนอย่างไร แล้วเชิงพาณิชย์ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวไปพูดคุยกับท่านอาจารย์กันค่ะ อาจารย์อยู่ในสายนะคะ
ครับผม
ค่ะ อาจารย์คะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมบอกว่าเอ๊ะ ตัวเครื่องนี้น่าสนใจแล้วก็อยากจะชมตัวอย่างของเครื่อง อันนี้สามารถเดินทางไปชมตัวอย่างของเครื่องได้ที่ไหนอย่างไรคะอาจารย์
อ๋อชมตัวอย่างในที่ วิทยาลัยเทคนิคเขาวงนะครับอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
ค่ะ
อยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ตัวเครื่องติดตั้งอยู่ที่นั่นใช่ไหมคะ
ก็ ตัวเครื่องจริงอะอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็อยู่อีกที่หนึ่งก็คือสำนักงานเกษตรนะครับสำนักงานเกษตร
ค่ะ สำนักงานเกษตรของทางด้านจังหวัด
ของ อำเภอเขาวงครับ
อ๋อของอำเภอเขาวงนะคะก็คือตรงนี้ก็คือสามารถไปดูได้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์คะนอกจากนี้มีผู้ประกอบการหรือว่าเกษตรกรติดต่อเข้ามาบ้างไหมคะเกี่ยวกับตัวเครื่อง
อ๋อ คือผมเป็นของส่วนรัฐบาลนะครับก็คือก็มีส่วนรัฐบาลอันหนึ่งคือสำนักงานเกษตรนะครับก็เป็นโคก็ติดต่อมาตลอดนะครับว่าให้ไปช่วยให้ความรู้ เกี่ยวกับเครื่องอาหารปลา กับประชาชนหมู่นั้นหมู่นี้อยู่ครับ
อืมแต่ว่าอันนี้ก็คือเพื่อบริการประชาชนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมเพื่อประชาชนเพื่อให้ความรู้ในการ
ค่ะ
ให้อาหารปลาครับ
ค่ะอาจารย์คะตัวเครื่องนี้อาจารย์ประดิษฐ์คิดค้นคนเดียวหรือว่ามีทีมงานช่วยเหลือด้วยไหมคะ
อ๋อก็ ผมเป็นหัวหน้าทีมครับก็
ค่ะ
มีผู้ที่คิดค้นด้วยก็คือก็ทางแผนกไฟฟ้าวิทยาลัยเทคนิคเขาวงนะครับร่วมช่วยกันครับ
ค่ะ มีน้องๆนักศึกษาร่วมมือช่วยประดิษฐ์ด้วยไหมคะ
นักศึกษา ก็เป็นลูกมือครับเป็นลูกมือก็มีสองคนครับมีนายพงศักดิ์กับนายพานุเดชครับ
ค่ะ
ตอนนี้ก็
น้องๆค่ะ
อะไรครับ
น้องๆที่เข้าร่วมโครงการเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์
อ๋อตอนนี้น้องนักศึกษานี่จบ จบการศึกษา ประกาศวิชาชีพชั้นสูงปวสแล้วครับเพิ่งจบไปเมื่อกี้นะครับตอนนี้ก็ เรียนอยู่ที่ม.เกษตรครับ
ค่ะความรู้ที่น้องๆเข้าร่วมโครงการที่ได้เป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์น้องๆได้ความรู้อะไรจากการเข้าโครงการนี้บ้างคะ
อ๋อ ก็สามารถ น้องๆไปแข่งขันระดับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ของภาคอีสานนี่2 ครั้งนะครับแล้วก็ไประดับชาติของวช สำนักวิจัยแห่งชาติครั้งหนึ่ง ตอนปี 55 ครับเครื่องนี้ก็สามารถ เผยแพร่ได้ระดับชาติตีพิมพ์มาแล้วครับครั้งหนึ่งครับ
ค่ะมีรางวัลติดไม้ติดมือกลับมาด้วยหรือเปล่าคะอาจารย์
อ๋อ รางวัลนี้ก็ ชนะ การ ชนะระดับภาคชนะระดับจังหวัด ของสำนักงานอาชีวศึกษานะครับของจังหวัดกาฬสินธุ์แล้วก็ส่วนวชนี่ ชนะ เขาเรียกว่าเข้ารอบนะครับชนะหลายหลายทีมแล้วไปแข่งขันกันอีก7ทีมสุดท้ายที่วชนะครับ
ค่ะก็คือค่ะ
แต่ก็ ไม่ได้ติดหนึ่งใน
แต่ก็คือเรียกว่าประสบผลสำเร็จด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ ครับผมได้รับความประสบความสำเร็จก็สูงมากครับสูงถือว่าสูง
ค่ะอาจารย์คะทีนี้พูดถึงในเรื่องราวของราคาของตัวเครื่องกันบ้างถ้าสมมุติว่าเกษตรกรที่สนใจแล้วก็อยากจะเอาเครื่องลองไปประดิษฐ์เองดูบ้าง ต้องมีราคาต้นทุนในการประดิษฐ์เท่าไหร่คะอาจารย์
อ๋อค่าต้นทุนในการผลิตนะครับประมาณ 2,600 บาทครับ
อืม
2,600 บาทต่อหนึ่งเครื่องครับ
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับวัสดุว่าจะเอาแบบ
2,600 อืม
ของแบรนด์เนมครับถ้าเป็นแบบ normal ธรรมดาก็ 2,600ครับ
อืมก็คืออันนี้ต้องเกี่ยวไหมคะว่าขนาดไซส์เล็กกลางใหญ่ด้วยไหมคะ
ครับผมเกี่ยวครับถ้าขนาดใหญ่ขึ้นก็ต้องใช้เหล็ก
อืม
ทำให้ใหญ่ขึ้นนะครับแต่อุปกรณ์ไฟฟ้าภายในเท่าเดิมครับ
อืม แต่ว่าก็คือราคาอยู่ที่2,600 บาทเหมือนเดิมใช่ไหมคะอาจารย์
ครับผมราคาอยู่ที่200 บาทเหมือนเดิมครับ
ค่ะอาจารย์คะจากการที่อาจารย์ไปเป็นวิทยากรให้ความรู้เกี่ยวกับเครื่องมือดังกล่าวแล้วเนี่ยนะคะมีพื้นที่ใดที่นำไปใช้นอกเหนือจาก2พื้นที่ที่อาจารย์ได้บอกเราไปข้างต้นบ้างไหมคะ
ยากครับอย่างแล้วก็ส่วนมากจะใช้ในแค่เขตพื้นที่ในอำเภอเขาวงครับ
อืมแต่ว่าก็มีเกษตรกรเอาไปลองทดลองใช้ทดลองทำดูแล้วใช่ไหมคะ
ทดลองครับครับผมทดลองทำแล้วครับก็ทดลองทำเพื่อเป็นการวิจัยครับ
ค่ะ อืมผลเป็นอย่างไรบ้างคะอาจารย์คะ
อะไรนะครับ
ผลเป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อผลเป็นยังไงผลที่ได้คือเครื่องให้อาหารปลานี่ให้เวลา ที่สม่ำเสมอตรงเวลาในการที่ตั้งเวลาไว้นะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าให้เวลา 1 กิโลคือ 1.1 นาทีกับอีก 4 วิแล้วก็ให้เวลาอีกตอน 5 โมงเย็นคือพอใช้เครื่องนี้ปุ๊บมีเวลาจะตรงกันเสมอแล้วก็ลดปัญหาการถ้าเอามือหว่านจะควบคุมปริมาณไม่ได้ ก็บางทีก็ให้เยอะจนน้ำนี่เกิดออกซิเจนในน้ำนี่น้อยค่า HP นี่จะสูงขึ้นแต่ถ้าให้อาหารปลาเนี่ยมันจะตรงมันจะเสมอกันมากระหว่าง ถ้ามือเยอะแต่จะทำให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหาร ลดลงนะครับการใช้ปริมาณของอาหารจะสม่ำเสมอกัน แล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟเป็นพลังงานที่บริสุทธิ์
ค่ะ
นะครับเพราะว่าใช้แสงอาทิตย์
ค่ะอาจารย์คะแล้วในอนาคตอาจารย์มีแผนที่จะต่อยอดเกี่ยวกับตัวเครื่องนี้หรือพัฒนาตัวเครื่องนี้อย่างไรคะ
การต่อยอดผมว่าจะให้มัน ขนาด เล็กลงกว่านี้แล้วก็ปริมาณที่ได้นี่จะ ปริมาณที่ได้นี่จะ ดีกว่านี้ตรงที่ว่าผมจะใช้ไมโครผมคิดว่าใช้ไมโครคอนโทรลเลอร์ในการควบคุมมอเตอร์เพราะว่ามันก็จะทำให้ ใช้งบประมาณที่ น้อยลงครับ
ค่ะ อาจารย์คะอีกนิดค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยแนะนำค่ะให้กับผู้ที่สนใจแล้วก็มีแนวคิดไอเดียอยากจะประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์เหมือนที่อาจารย์ทำอย่างนี้บ้างค่ะ
อ๋อก็คือ อะไรนะครับครับ
อยากจะให้อาจารย์แนะนำค่ะผู้ที่อยากจะลองทดลองประดิษฐ์สิ่งประดิษฐ์เหมือนอาจารย์ดูบ้างค่ะมีแนวคิดไอเดียอย่างไรคะ
ก็ถ้าท่านใด สนใจนะครับสนใจเกี่ยวกับการสิ่งประดิษฐ์เกี่ยวกับการเกษตรนี่ ก็ ทำให้ เศรษฐกิจของสังคมใน หมู่บ้านเราหรือว่าในเขตชุมชนนั้นดีขึ้นนะครับก็ไปปรึกษากับท่านเกษตรอำเภอได้หรือว่าถ้าสนใจอาหารปลาเนี่ยก็สามารถโทรติดต่อผมได้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อาจารย์พอจะมีเบอร์โทรศัพท์หรือช่องทางในการติดต่อให้กับคุณผู้ชมไหมคะ
อ๋อ ติดต่อมาโดยตรงนะครับที่เบอร์ของผมครับ 087 859 6067 ครับผม
ค่ะ 0878596067 นะคะอาจารย์
ครับผม
ค่ะอาจารย์คะและสุดท้ายค่ะอยากจะให้อาจารย์ช่วยฝากถึงคุณผู้ชมที่สนใจในเรื่องราวของตัวเครื่องให้อาหารปลาด้วยค่ะ
อ๋อคือ การเลี้ยงปลาครับการเลี้ยงปลาเป็นอาชีพเสริมของ เราได้นะครับถ้าไม่มีเวลาในการเลี้ยงถ้าเลี้ยงในบ่อหรือ เลี้ยงในอ่างน้ำนี่ ก็มันจะสามารถ มันก็เลี้ยงได้นะครับถ้าสนใจในการเครื่องให้อาหารปลาตัวนี้ ก็ติดต่อมาที่ผมได้เพราะว่าการ ก็เป็นการที่เลี้ยงง่ายเพราะว่าไม่ต้องใช้เวลาในการให้อาหารปลาทิ้งไว้เดือนหนึ่งแล้วก็เอาปลานั้นมาสามารถกินได้หรือเอาไปขายได้นะครับเป็นการเพิ่มผลผลิตในครอบครัวหรือเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้นะครับ
โอเคค่ะวันนี้ต้องขอบคุณทางด้านท่านอาจารย์ที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการโอกาสหน้าอย่างไรแล้วขออนุญาตสัมภาษณ์เพิ่มเติมด้วยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะอาจารย์ขอบพระคุณเช่นกันค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณทางด้านท่านอาจารย์นะคะที่มาให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับทางรายการค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมสนใจอย่างไรแล้วนะคะเบอร์โทรศัพท์ของทางด้านท่านอาจารย์ค่ะ087นะคะ859ค่ะ6067 087นะคะ859 6067ให้คุณผู้ชมติดต่อสอบถามในเรื่องราวของรายละเอียดเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะอีกหนึ่งแนวคิดไอเดียของคนไทยที่นำมาฝากคุณผู้ชมนะคะรวมไปถึงเทคโนโลยีและก็นวัตกรรมทางด้านงานเกษตรค่ะต้องขอบคุณข้อมูลด้วยนะคะจากทางด้านกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เอื้อเฟื้อข้อมูลให้ช่อเอื้องนำมาพูดคุยแล้วก็นำมาฝากกับคุณผู้ชมและสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราค่ะสามารถติดตามได้นะคะผ่านทางช่องทางจาน PSI ค่ะช่อง240นะคะทางช่อง MOAC TV วันนี้หมดเวลาของช่อเอื้องแล้วนะคะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าและขอบคุณในการติดตามสวัสดีค่ะ